พระเอกฮอตไม่ทำให้ผิดหวังหล่อเฉิดฉายในงานแฟชั่นระดับโลก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับออฟจุมพล อดุลกิติพร พระเอกดังสุดฮอตแห่งค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เราจะเห็นผลงานของเขาจำนวนมาก นอกจากผลงานในประเทศแล้วจะเห็นได้ว่าเขายังร่วมงานต่างประเทศด้วย อย่างล่าสุดได้ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Loewe Collection Women's for Winter สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นณกรุงปารีส โดยหนุ่มออฟโพสต์ภาพบรรยากาศลงอินสตาแกรมส่วนตัว แคปชั่น แฮชแท็ก Loewe แฮชแท็ก Loewe เอฟ ดับเบิลยู สองสี่ ที่พบว่างานนี้ได้ไปกับนางเอกดังระดับประเทศด้วย อย่างใบเฟิร์นพิมชนก บอกเลยค่ะว่าซุปตาไทยก็ฮอตไม่แพ้ใคร เรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นงาน แฟนคลับแน่นหน้างานเลยทีเดียว